หลายคนจะชอบดำน้ำใช่ไหมครับ แต่รู้หรือไม่ว่ามนุษย์เราสามารถลงน้ำไปได้ลึกทั้งหมดกี่เมตร ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ก่อน แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดู อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย ถ้าพูดถึงการดำน้ำเราคงจะนึกถึงเรือดำน้ำใช่ไหมครับ แล้วปัจจุบันเราดำไปได้กี่เมตรล่ะ ขอย้อนเล่าไปก่อน 500 ปีก่อนคริสตศักราช ที่ประเทศกรีกและญี่ปุ่น ได้มีประวัติศาสตร์การดำน้ำ ซึ่งนั่นก็คืออาม่านั่นเอง ซึ่งอาม่านั้นจะดำน้ำลงไปเก็บหอย 20-30 เมตรเลยทีเดียว ปีคศ 1943 ทางด้านของประเทศฝรั่งเศส ได้มีการคิดค้นเทคโนโลยีโดยชองคุสโตนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เขาคิดค้นนั่นก็คืออควาลังหรือปอดน้ำนั่นเอง ทำให้เราสามารถลงดำน้ำได้ถึง 60-100 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งเทคโนโลยีนี้ทำให้เราอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้น เคลื่อนที่ได้อิสระ และไม่ต้องใช้สายจ่ายอากาศจากเรือนั่นเอง ปี 1960 และในปีนี้เป็นในทางด้านของประเทศอเมริกานั่นเอง
แมทธิว สเกปตีเซส
ซึ่งได้มีเทคโนโลยีสร้างเรือดำน้ำที่ทนแรงดันได้สูง และกะอากาศแรงดันภายในตัวเรือได้ สามารถลงไปได้ลึกที่สุดในโลก สามารถบรรทุกนักวิทยาศาสตร์ได้ ซึ่งนี่ก็นับว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุดในยุคนั้นเลยทีเดียว ปี 2012 ในปีนี้เป็นในทางด้านของอเมริกาอีกแล้ว และในปีนี้ก็ต้องขอยกให้กับผู้กำกับในตำนาน เจมส์ คาเมรอนนั่นเอง กับภารกิจดำน้ำสุดโหด Deep Sea Challenger นั่นเอง ซึ่งสามารถดำไปได้ถึง 1908 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งความสามารถของยานนั้นก็สามารถลงไปสำรวจได้ลึก และถ่ายวิดีโอเก็บตัวอย่างได้จริงๆ และมีข้อได้เปรียบกว่ายุคก่อนหน้าเมื่อ 1960 นั่นก็คือมีความคล่องตัวมาก และสามารถสื่อสารทำสารคดีได้ อุปกรณ์ที่ทันสมัยกว่าเยอะ ต่อมาในปี 2019 ในประเทศอเมริกา ได้เปิดตัวเทคโนโลยีสุดล้ำ นั่นก็คือ Five Deep Expedition Limiting Factor นั่นเอง ซึ่งลักษณะของมันก็จะเป็นยานสีขาว ซึ่งเจ้ายานตัวนี้สามารถดำไปลึกได้ถึง 1928 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเยอะที่สุดตั้งแต่ประวัติศาสตร์มนุษย์เคยลงไปเลยทีเดียว ซึ่งเป็นเรือดำน้ำที่ทนแรงและสามารถใช้ซ้ำได้ สามารถสำรวจได้ทั้ง 5 ทวีป และตรวจสอบสิ่งมีชีวิตได้อย่างละเอียด ทนทานและระบบแมปปิ้งที่ละเอียดมาก ต่อมาในปี 2020 กับประเทศจีน นั่นก็คือพี่จีนของเรานั่นเอง นั่นก็คือเฟนโดฉือจากประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งเจ้ายานลำนี้นั้นก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะว่าเทคโนโลยีดำน้ำสูงของพี่แกเนี่ยเรียกได้ว่าไม่แพ้ยุโรปเลยทีเดียว สามารถดำลงไปได้ถึง 19,009 เมตรเลย ซึ่งนี่ก็นับว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของนวัตกรรมของประเทศจีน ต่อมาในปี 2024 ซึ่งได้เปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้เอง ในประเทศอเมริกา ได้มีการเปิดตัวเรือดำน้ำใหม่ ซึ่งเต็มไปด้วยเทคโนโลยีมากมาย นั่นก็คือ บุกนาวานั่นเอง ซึ่งบุกนาวานั้นมันก็ลักษณะคล้ายๆ Limiting Factor เพียงแค่เป็นสีเขียวนะ ประเด็นที่น่าสนใจบางคนอาจจะคิดว่าดำน้ำลงไปอาจจะเจอสัตว์ประหลาดบางอย่าง อาจจะเจอเนสซี่หรืออาจจะเจอสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ว่าไม่เลยผิดคาด สิ่งที่เราเจอนั้นก็เป็นเพียงแค่กุ้งจิ๋วหรือว่าจะเป็น Snailfish หรือจะเป็นแบคทีเรียใต้น้ำต่างๆ ที่มันสามารถทนแรงดันได้นะ น่าจะเป็น DNA ลึกลับใต้ทะเลที่เราได้เจอ ซึ่งสิ่งที่ค้นพบนั้นก็ยังค้นพบกับภูเขาใต้ทะเล Deep Sea Vent ธรณีสันฐานใหม่ๆ ซึ่งในการที่เรือนั้นความลึกขนาดนั้นแล้วก็แน่นอนวัสดุของมันต้องทำจากไทเทเนียม ซึ่งเป็นวัสดุที่ค่อนข้างแพงเลยนะ ซึ่งในปัจจุบันตั้งแต่ปี 2019 ก็ยังเป็นสถิติที่สูงที่สุดที่มนุษย์สามารถดำลึกลงไปได้ นั่นก็คือ 1928 เมตรนั่นเอง แต่เราก็สำรวจมาสุดไปแค่ 25% ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ขาวบนแผนที่ ซึ่งเรือดำน้ำในอนาคตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น นั่นก็คือเรือดำน้ำแบบไร้คนขับนั่นเอง พร้อมกับ mapping 3D ที่ใช้ AI ช่วยวิเคราะห์ ซึ่งจะปลอดภัย เพราะว่ามันไม่ต้องใช้คนขับยังไงล่ะ ประเด็นเรื่องแรงดันและความอันตราย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความยากในการลงสำรวจใต้ท้องทะเล เนื่องจากแรงดันมหาศาล ที่ผิวน้ำนั้นหนึ่งบรรยากาศคือหนึ่งแรง
อะไรอะไรหนึ่งบรรยากาศอะไรอะไรอะไรของมึง
ซึ่งทุกคนน่าจะทราบข่าวของโอเชียนเกต
ครับครับครับทราบข่าวทำไมครับ
ดีอยู่แล้ว นั่นก็คือเรือดำน้ำไททันนั่นเอง
อะไรไททันอะไรครับไททันมาคือหมาหรือเปล่า
เรือดำน้ำไททันที่เป็นข่าวเศร้า
อะไรอะไรมึงพูดอะไรมึงพูดอะไรพูดอะไรไปตามบท
ที่ทุกคนน่าจะรู้ ซึ่
ซึ่งไอ้ไอ้ไอ้
งเหตุปัจจัย
ไอ้ไอ้
ที่ทำให้เรือไททันนั้นระเบิดนั้น
ไอ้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 มันพูดอะไรวะเอ้ย
ก็เพราะว่า
ไอ้ก็เพราะว่า
วัสดุของมันนั้น
วัสดุของมันนั้น
ประกอบด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียม
ประกอบด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียมอันนี้เป็น เดี๋ยวอะไรของมึง
แต่ทว่าการออกแบบและวัสดุที่ไม่เหมาะสม
พ่อ จบเลยครับโอ้โห
และการไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัย
โหมันไม่ตรงตามมาตรฐานเลยนะโอ้โห
เป็นเหตุให้เกิดความเศร้านั่นเอง
เศร้ามากฮะโอ้โหเศร้าจริงฮะ แต่กูจะไม่เศร้าเพราะมึงบ่นอะไรของมึงเนี่ยอะไรวะ
แม้ว่าไททันนั้นจะสามารถลงไปได้ 4,000 เมตร
4,000 เมตรฮะยังไงต่อฮะ 4,000 เมตรแล้วยังไงต่อฮะเอาเฮ้ย เอ้า อะไรของมันวะ ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้จะบ่นอะไรแล้วก็บ่นไปครบ10 นาทีจะต้อง กูไม่รู้จะบ่นอะไรกูบ่นให้มันครบ10 นาทีกูจะได้รู้ว่าหนอแล้วกูไม่รู้จะบ่นอะไรแล้วกูจะบ่นอะไรไม่ทำไมแล้วไงต่อแล้วไปอะไรไงต่อคนดูงงแล้วพูดอะไรต่อแล้วไงแล้วไม่ต่อแล้วไงแล้วไม่ต่อ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระใหม่ๆ